มิสเตอร์รันออกแบบสติกเกอร์ตัวนี้มาไม่ทราบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากตรงไหนครับ มี rack สำหรับขนมอเตอร์ไซค์
อ่ามอเตอร์ไซค์
นะครับ เพราะว่ามิสเตอร์รันเนี่ยชอบเป็นสายแคมปิ้งสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นถึงคิวรับรถของมิสเตอร์อลันนะครับ ท่านเป็นลูกค้ามาจากสิงคโปร์นะครับ หลังจากที่จองรถไว้ประมาณสัก 3เดือนเนาะ
สามเดือนใช่ใช่สามเดือน
ประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็วันนี้ถึงคิวรับรถนะครับ เชิญครับ ตอนนี้เราพามิสเตอร์รันเข้ามาในรถแล้วนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ทำไมมิสเตอร์รันถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นรถมอเตอร์โฮมของ Carryboy ครับ
อืมจริงๆที่ทับใจนะที่ครั้งแรกที่เข้ามา
อือฮึ
Carryboy
ครับ
รู้สึกว่า staff ที่นี่มัน friendly มาก
ครับ
มันเรามีไอเดีย
อ่าฮะ
Carryboy staff เขาก็อาจจะมีไอเดีย
ครับ
ดีกว่าเราด้วยซ้ำใช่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 
ช่วยกันคิดช่วยกันทำ คือตรงไหนที่เราพอสามารถที่จะปรับให้ลูกค้าได้
ใช่
หรือลูกค้าเสนอไอเดียขึ้นมาตรงไหนที่เราพอทำได้เราก็ปรับให้ลูกค้า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับตาม ความเหมาะสมหรือความเป็นไปได้อะไรเงี้ยอย่างคันเนี้ย
ใช่ใช่
ทำอุปกรณ์เพิ่มเติมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มี rack สำหรับขนมอเตอร์ไซค์
อ่ามอเตอร์ไซค์
นะครับ เพราะว่ามิสเตอร์รันนี่ชอบเป็นสายแคมปิ้ง
ใช่
ท่องเที่ยวทางสายนี้อยู่แล้วสายลุยเลยมิสเตอร์รันออกแบบสติกเกอร์ตัวนี้มาไม่ทราบว่าได้แรงบันดาลใจมาจากตรงไหนครับ
จริงๆมันได้ไอเดียจากอินเทอร์เน็ต
อือฮึ
I เลือกไลน์นี้เพราะว่าI ไม่อยากเหมือนกับเวลาเราไปท่องเที่ยว
อ่าฮะ
อ่าแล้ว I เชื่อมั่นว่า Carryboy แน่นอนขายดีอยู่แล้ว
ทำได้ <laughs> ใช่ใช่
ขายดีอยู่แล้ว เออพร้อมกัน
อ่าฮะ
ไปที่นู่นเราอาจจะเห็นโอ้สติกเกอร์เหมือนกันหมด
จะ
หารถยะ
ใช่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 
อ่า นี่คือเราเริ่มสติกเกอร์นี้
อันนี้คือเป็น เรียกง่ายๆว่าเป็นคอนเซปต์เหมือนรถคันนี้
อ่า
ขับไปตรงไหนแน่นอนเลยรถมิสเตอร์อลัน
คันเดียว อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าการออกแบบการดีไซน์สติ๊กเกอร์ตัวนี้ค่อนข้างจะสวยแล้วก็แปลกใหม่สำหรับรถบ้าน Carryboy ที่มีออกไปแล้วหลายๆคันก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการ ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าแต่ละท่านที่ออกแบบมีนู่นนี่นั่นบ้างแต่ของมิสเตอร์รันเนี่ยมันจะดูโดดเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า ใช่ใช่
ก็นี่แหละก็คือเป็น เขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือว่าพวกสีสันอะไรต่างๆ ที่เราจัดให้กับลูกค้าตามความเหมาะสมครับทริปแรกเนี่ยคิดว่าจะไปไหนก่อนดีครับ
วางแผนจะไปเชียงคาน
อ๋อฮะ
ไปเชียงคานอีก2
ครับ
อาทิตย์
อ๋อ 2 อาทิตย์เลย
อ่า รอลูกปิดเทอม
อ๋อใช่พอดีเลยครับ
พอดีเลย
รับรถช่วงนี้รถลูกปิดเทอมพอดีนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ยังไงทาง Carryboy นะครับ ก็ผมในฐานะตัวแทนของบริษัทนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับมิสเตอร์รันเป็นอย่างสูงที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์รถมอเตอร์โฮมของ Carryboy นะครับแล้วถ้าเกิด ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดตามเราได้ทาง Facebook Carry Boy นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ TikTok ของ Carry Boy นะครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ